สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำเมืองฉงชิ่งนะคะ เป็นเมืองที่น้องๆถามมาเยอะมากเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เมืองฉงชิ่งนะคะ เป็นหนึ่งในสี่เมืองปกครองพิเศษนะคะ ที่อยู่ภายใต้รัฐบาลกลางของประเทศจีนเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งอีก สาม เมืองนะคะ ก็จะเป็นเซี่ยงไฮ้ปักกิ่ง แล้วก็เทียนจินนะคะ ขนาดของเมืองฉงชิ่งนะคะ ก็คือขนาดเท่ากับประเทศออสเตรียนะคะ แล้วก็มีประชากรมากกว่า สามสิบ ล้านคนนะคะ เป็นศูนย์กลางทางการเงิน ศูนย์กลางทางการผลิตนะคะ แล้วก็ศูนย์กลางทางด้านขนส่งค่ะ ส่วนมหาวิทยาลัย top ของเมืองนี้นะคะ ก็จะเป็นฉงชิ่ง University นะคะ แล้วก็ Southwest University ค่ะ อากาศของเมืองนี้นะคะ ก็จะอยู่ประมาณแบบมีความชื้นค่อนข้างสูงนะคะฤดูร้อนเนี่ยก็จะค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวนะคะ ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาค่ะ เมืองนี้นะคะก็อาหารของเมืองนี้นะคะก็คือค่อนข้างที่จะเผ็ดนะคะ ก็คล้ายๆกับเมืองเฉิงตูเลยนะคะ ก็คือหม่าล่าอะไรประมาณนี้แล้วก็คือมาจากเมืองฉงชิ่งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถถามมาข้างล่างได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด follow นะคะ แล้วก็กดลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่อีได้ถ้าอยากจะคุยกันนะคะ แล้วเจอกันรอบหน้าค่ะ บ๊ายบาย